สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ผม Peera Jeamthavorn นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตผลงานเดือนแรก ของปีกันนะครับ ว่าเมื่อผมทำการ Copy คนอื่นๆเนี่ยผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนเลยดีกว่านะครับ อ่า อันนี้นะครับได้มา สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ Copy คนเดียวผม Copy หลายคนแล้วก็ Copy อ่าหมายว่าต่าง Product กันด้วยนะครับ ก็มีทั้ง อี ที เอฟ มีทั้งค่าเงินนะครับ แล้วก็มีอ่าเป็นหุ้นอเมริกานะครับที่ความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ผมก็ ถ้าถามว่าตอนนี้พอร์ตที่ผมเหลือนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ J Nemesis นะครับ ก็คนนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าไงครับ เป็น top เลยครับ top ของ ของ eToro เลยนะครับ top จนขนาดที่ว่า เขาไม่สามารถเปิดเพิ่มได้แล้วนะครับ คือคนนี้คือถ้าเกิดเรา Copy อะครับ เรายัง Copy ก่อนหน้านี้นะครับ เรา Copy เขาได้ แต่ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าผมอะครับ ปิดการ Copy คนนี้ไปแล้วนะครับ ผมไม่สามารถ Copy คนนี้ได้อีกนะครับ เพราะว่าเขาเหมือนเขาเต็ม limit ของเขาแล้วจริงๆครับ บริหารเงินเยอะมากนะครับ ผมให้ดูครับ สักครู่นะครับ นี่ครับ ก็คือ ให้ดูนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ สักครู่นะ นี่ครับ ก็คือ important new เลยนะครับ เพราะเนื่องจากเขานะฮะ มีคน copy มากกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับ แล้วก็ วงเงินนะครับ เกินทะลุร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่เป็นคนที่มีความสามารถในการเทรดนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในการเทรดของคุณนะครับ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนเงินจากเงินน้อยๆของคุณนะครับ มาเป็นเงินมากได้ด้วยการที่คุณขยาย ขยายคนที่ฐานคนที่จะติดตามของคุณนะครับ แล้วคุณก็จะได้ส่วนแบ่งจาก eToro ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมว่าก็อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นเทรดเดอร์นะครับ เพราะอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเทรดเดอร์เมืองไทยเนี่ยนอกจากจะเทรดได้เงินแล้วเนี่ยสองก็คืออ่ะมีการเขียนหนังสือหรือว่ามีการเปิดคอร์สสอนนะครับ สามนะครับผมว่าการที่เรา เทรดแล้วเราโชว์ผลงานของเรานะครับ ไม่ไม่หมายถึงว่า โชว์ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไปโชว์ตาม Facebook คือคือก็มีอะครับเพื่อให้อะไรครับเพื่อให้คนรู้จักเรามากขึ้นได้รู้ว่าคุณมีความสามารถยังไงนะครับไม่ใช่หลอกเขานะก็คือถ้าคุณมีความสามารถจริงๆเนี่ยคุณก็สามารถใช้ความสามารถนั้นนะครับมาทำเงินให้คุณได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้พอร์ตของ คนที่เป็นเทรดเดอร์หรืออยากจะเป็น full time trader นะครับ ขยายได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ แล้วมาดูกันดีกว่าครับ ว่าเดือนนี้นะฮะ โอเค สามสิบ วันย้อนหลังนะครับ ก็นี่ก็คือรายชื่อที่ผมเทรดไปนะ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะเทรดมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แต่ว่ามันก็ยังมีคันมือครับ เพราะฉะนั้นผมก็มีเทรดเทรดบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ อย่างเงี้ยครับ อย่างเวลามันลงมาแรงๆเงี้ย ผมก็อาจจะหาจุดที่เข้าซื้อนะครับ แล้วก็พอเด้งไปอะไรเงี้ย ผมก็ขายไป อย่างบิตคอยน์เงี้ยสูงมากๆ ผมก็มี short บ้างลงมาลึกๆ ผมก็มีซื้อบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็เทรดเทรดเอากำไรไปนะครับ แต่ที่หลักๆก็คือการ Copy นะฮะ อันนี้ก็ผมก็ Copy ที่ผมเลือกเลือกมานะครับ แต่ก็ก็ได้กำไรดีมากเลยครับ เห็นไหมฮะ ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในในในเดือนเดียวนะครับ ยังไม่ถึงเดือนด้วยผม ผมประมาณกลางๆเดือนแล้วผมรู้สึกว่าเออมันกำไรมันเยอะแล้วครับ ผมก็หยุดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าผมหาจังหวะในการ copy trade ใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ คือผมพอใจละที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ก็เนี่ยฮะผมก็ได้มาเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บ้างนะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ บ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับ ส่วนของคุณเจนเนเมซิสเนี่ย อันนี้ก็คือที่เราเห็นเนี่ยก็คือผมเปิดไปก่อนหน้านี้แล้วผมปิดไปนะครับ แล้วผมก็ไป copy อีกทีเนี่ย ของคุณเจก็สามารถทำเงินให้ผมได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าดอลลาร์นะครับ จากเงินอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ก็ ก็ถามว่าผลงานดีไหม ผมว่าดีดีนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะครับ แต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดนะครับ ผลงานที่เขาดีที่ผ่านมาก็ไม่ได้การันตีอนาคตนะครับ อันนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆเอาไว้นะฮะ ก็เราต้องมองที่ risk base นะครับ หรือมองความเสี่ยงก่อนที่จะมอง return base นะครับ เพราะถ้าเกิดเรามอง return base ที่สูงมากๆเนี่ย ยังไงก็ตามมันก็ต้องมีความเสี่ยงอะไรที่ตามมาอยู่แล้วนะฮะ เราก็ต้องมาพิจารณาว่าความเสี่ยงของเรามันคุ้มค่ากับผลตอบแทนที่เราได้มาหรือเปล่านะครับ นะฮะ แล้วก็ ก็นั่นแหละครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการเทรด eToro นะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ ก็สามารถเข้าไปลงไปสมัครนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมให้เอาไว้ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ถ้ามีคำถามตรงไหนสงสัยตรงไหน อยากสอบถามมานะครับ ก็สอบถามได้นะฮะ ผมก็ยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับ ก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามกันมาเข้ามานะครับผม ก็จะทำพยายามทำคลิปแบบนี้ออกไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ